สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนครับ นะครับ นี่นะครับเป็นตัวตนนะครับ หน้าตาของผมนะครับ ที่ผมทำคลิปนะครับ ในช่องของผมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมานะครับ มาให้ดูนะครับว่าผมนะครับมีตัวตนจริงไหม มีครับ นี่ครับ ตัวตนจริง ผมก็รอเวลากลับบ้านนะครับ <laughs> สถานการณ์ตอนนี้โควิด โอ้ ระบาดหนักนะครับ ผมก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ ที่ผมนะครับทำคลิปมาก็สังเกตดูได้นะครับ ผมทำคลิปมาตั้งแต่นะครับ ประมาณเดือนเมษานะครับ จำนวนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปมา เพราะว่าตอนนั้นผมก็จะได้กลับบ้านนะครับ ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีมาตรการออกมานะครับ ยังสามารถกลับบ้านได้ปกติ แต่ตอนนี้เขายังมีมาตรการออกมานะครับ มันก็ทำให้ไม่สามารถกลับบ้านได้ในตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้านะครับผมโกงผมอะไรนะครับ ก็ดำเนินคดีกับผมได้เลยนะครับ แต่ผมไม่โกงแน่นอนนะครับ เพราะว่าดำเนินคดีของผมนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่เอานะครับ หากินกับเรื่องแบบนี้หรอกนะครับ เพราะว่าผมมี ถ้าพระถึงผม ผมมีของเมื่อไหร่ ผมก็จะถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนมั่นใจในตัวผมนะครับ เพราะว่าผมทำมาด้วยความจริงใจนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปก็ด้วยความจริงใจ ถึงผมนะครับไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เวลาที่พี่ๆทุกคนนะครับอยากรู้รายการไหน ผมก็หามาให้พี่ๆได้นะครับ ถ้าผมอยู่บ้านตอนนี้ก็คงดีนะครับ เพราะว่าผมก็สามารถนะครับทำการแบ่งปันพระเครื่องให้พี่ๆทุกคนได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบไหนเหรียญไหนที่เท่าที่ผมมีนะครับ ถ้าผมมีรายการไหนรุ่นไหน ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าความฝันนะครับ ทุกคนก็ย่อมมีความฝันนะครับ ผมก็อยากมีความฝันนะครับ แบ่งปันพระเครื่องให้พี่ทุกคนนะครับ เพราะว่าผมมองว่านะครับ งานที่แบ่งปันพระเครื่องนะครับ ถึงแม้นะครับ มันไม่ใช่งานประจำที่ทำได้ตลอดนะครับ แต่ผมก็อยากทำนะครับ เช่นมีเวลาว่างนะครับ สมมติทำงานมีเวลาว่างตอนเย็นนะครับ หรือว่าวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ พี่ๆทุกคนนะครับหยุดงานนะครับ สามารถเข้ามานะครับ ดูไลฟ์สดอะไรของผมได้นะครับ ถ้าถึงตอนเวลานะครับที่ผมกลับถึงบ้านนะครับ ผมก็จะบอกอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้ผมยังกลับไม่ได้นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ที่พี่ๆทุกคนนะครับถามเบอร์ผมนะครับ <laughs> ผมให้ไม่ได้ครับ ถ้าให้ไปก็โทรมา มันก็เสียตังค์เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมีเฟซนะครับ ถ้าถึงวันนะครับที่ผมจะแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ที่บอกไว้ว่าเจริญพร2โซนธรรมดานะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถโทรเฟซมาได้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับ อธิบายนะครับ ว่านะครับต้องทำยังไงไม่ซับซ้อนแน่นอนนะครับ เพียงแค่นะครับ สมมุติเบอร์1ถึง50ใช่ไหมครับ ผมทำการคะเนื้อให้นะครับ ถ้าคุณปิดเลขไหนคุณก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มา ปิดหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3นะครับ ก็พิมพ์มานะครับ ปิดปุ๊บนะครับ ต้องรอให้ผมก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็พิมพ์ปิด 1 2 3นะครับ แล้วผมก็ไปตอบใต้คอมเมนต์ว่าปิดนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าปิดให้นะครับสำหรับคอมเมนต์แต่ละคนนะครับ ถ้าใครคอมเมนต์ไม่ขึ้นคำว่าปิดก็แปลว่านะครับ เหรียญได้หมดไปแล้วหรือว่ายังไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมจะแจ้งนะครับให้เรื่อยๆนะครับสลับนะครับ ถ้านะครับใครที่สนใจแล้วทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับกดทักเข้ามาในเฟซนะครับปิดครับหมายเลขแล้วก็บอกหมายเลขด้วยนะครับเวลาพิมพ์แชทเข้ามาหาผมปิดหมายเลขนะครับสมมติปิด1 2 3ปิด2 3อย่างนี้นะครับพอพิมพ์มาปุ๊บรอแป๊บนึงนะครับผมก็จะนะครับให้นะครับทางบ้านถ่ายรูปมาให้นะครับหมายเลขที่คุณเลือกนะครับถ้าเลือก1 2 3ผมก็จะถ่ายแค่หมายเลข1 2 3ให้พี่นะครับนี่คือของพี่นะครับแล้วก็ผมนะครับก็จะส่งหมายเลขบัญชีแล้วก็แนบบัตรประชาชนให้นะครับ แล้วก็รอพี่โอนนะครับโอนเสร็จแล้วนะครับก็นะครับส่งแค่สลิปก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเองนะครับว่าผมถ้าส่งสลิปมาปุ๊บนะครับถ้าผมเห็นปุ๊บผมก็จะไปพิมพ์บอกว่านะครับรับยอดแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าผมจะเปิดจริงๆผมขอเวลานะครับถ้าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับไม่ว่านะครับพระออกมาได้กี่วันนะครับผมขอเป็นวันอาทิตย์ดีกว่านะครับ ก่อนจะเปิดก็วันเสาร์นะครับผมก็จะทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะครับลงใน YouTube ว่าผมจะเปิดนะครับวันอาทิตย์นะครับสามารถนะครับเข้าไปนะครับลุ้นโชคกันได้นะครับแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะครับผมให้เวลาแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับที่ผมจะเปิดแบ่งปันแค่วันเดียวนะครับเพราะว่า นะครับผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับมีแค่50เหรียญนะครับวันเดียวก็พอนะครับปิดไปเท่าไหร่นะครับเหรียญ2เหรียญนะครับถามว่าใครที่สนใจปิดเหรียญ2เหรียญนะครับเหลือเท่าไหร่ผมขอเก็บไว้เองนะครับผมเปิดให้แค่วันเดียวนะครับถ้าผมได้เหรียญมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเวลาที่ผมกลับไปถ้าเหรียญเหลือเท่าไหร่นะครับผมขอเก็บไว้นะครับเพราะว่าเหรียญนะครับ ราคานะครับมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะครับอยู่ที่จิตใจเรานะครับเพราะว่าผมมองว่าเหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับก็สวยนะครับเพราะว่าเหรียญที่พี่ปองสุพรรณจัดสร้างแน่นอนครับไม่มีเลยนะครับที่บอกว่าเปิดจองแล้วนะครับว่าพระเหลือ100 200ลังไม่มีใครจองไม่มีนะครับจองแล้วก็หมดตลอดนะครับเพราะว่าพระนะครับ พระพี่ป๋องสุพรรณนะครับเป็นคนจัดสร้างนี่พี่แกนะครับก็จะพิถีพิถันในการทำเหรียญมากเลยนะครับแล้วก็เป็นคนนะครับตัวกลางเลยนะครับที่จะมานะครับปลุกเสกพระนะครับแจ้งนั้นแจ้งนี้นะครับว่าปลุกเสกวันไหนนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอนะครับวันที่9แน่ชัดนะครับว่าเหรียญนะครับจะออกมาจริงหรือเปล่าวันที่9หรือเปล่านะครับผมมองว่าน่าจะวันที่9นะครับเพราะว่านำฤกษ์ออกมาเล่นแล้วนะครับนำฤกษ์ก็ออกมาหลายวันแล้วนะครับส่วนราคานำฤกษ์นะครับเนื้อทองแดงตอนนี้นะครับก็อยู่ที่600นะ700 800ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคานะครับแต่ที่ผมมาแบ่งปันให้นะครับก็ไม่ใช่เนื้อทองแดงอย่างเดียวนะครับรายการที่6มีหลายเนื้อนะครับก็มีแต่เนื้อเป็นของพระเหรียญจริงๆเลยนะครับไม่มีนะครับเนื้อปีกเครื่องบินเนื้ออะไรพวกนี้ไม่มีนะครับก็มีแต่เป็นเนื้อทองแดงนวะสตะชนวนก็มีแต่เนื้อดีๆนะครับก็มีหลายเนื้อนะครับ ให้เลือกได้นะครับ แต่ไม่ได้เลือกนะ ทีนี้ก็คือเลือกเบอร์ได้นะครับ สามารถลุ้นโชคกันได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้นะครับว่าลังนั้นนะครับเขาจะมีเต็มองค์ครึ่งองค์กี่องค์นะครับ แต่แน่นอนนะครับ ก่อนที่พระจะถึงผมนะครับ ผมก็จะได้ให้พี่ชายผมนะครับ ถ่ายรูปมาให้ผมก่อนจำนวน 50 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ถ่ายรูปมาให้ผม แล้วก็ผมจะมาทำคลิปวิดีโอว่านี่นะครับ เหรียญนะครับของผมนะครับ ที่จะทำการลุ้นโชคจำนวน 50 เหรียญนะครับ มาให้ดูหน้าพระก่อนนะครับ ว่ามีเหรียญไหนบ้างนะครับ แล้วพี่ๆทุกคนก็จะได้รู้นะครับ เวลาที่เอาจากส่งของถึงบ้านแล้วนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเหรียญของเรานะครับ มีไหม มีแบบในรูปไหมนะครับ ก็สามารถยืนยันได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งแจ้งข่าวนะครับ ผมนะครับรอตั๋วเครื่องบินกลับบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่สามารถนะครับ ก็เลยไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ที่จะดำเนินการส่งของให้พวกพี่นะครับ ก็ได้แต่นะครับให้ทางบ้านจัดส่งให้นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่โกงแน่นอน ผมทำคลิปแบบนี้ถ้าผมโกงนะครับ ก็ดำเนินคดีได้เลยนะครับ ผมมีตัวตนจริงนะครับ บ้านผมก็มีนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็มาทำงานนะครับ ผมก็มาทำงานได้ 3 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมอายุเพิ่ง 24 ปีเองนะครับ ผมอายุ 24 ปีนะครับ เพราะว่าผมมานี่ตอนเกณฑ์ทหารเสร็จนะครับ เกณฑ์ทหารเสร็จผมก็มาเลยนะครับ ตอนนั้นก็นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมาแหละครับ เพราะว่าอยู่บ้านเรามันก็ไม่ได้เงินกันสักเท่าไหร่นะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่ได้สักกี่บาท แต่ถ้าเรามาทำงานแบบนี้นะครับ ผมมองไว้แล้วนะครับว่าถ้าผมมาทำงานปุ๊บ ผมขอมีเงินเก็บนะครับ แล้วก็จะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง หรือว่าจะทำอะไรให้ตัวเองเนี่ยมีงานทำมีเงิน โดยไม่ต้องลำบากมากนะครับ เพราะว่ามาทำงานนะครับมันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมอย่างน้อยถ้าผมมีงานนะครับที่เป็นงานเสริมอย่างเช่นแบ่งปันพระเครื่องอย่างนี้นะครับ ผมก็ทำงานนะครับ ไม่ต้องหนักมากต้องไปทำโอทีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มีเวลาว่างก็จะมาแบ่งปันพระเครื่องให้พี่ทุกคนนะครับ เพราะว่านะครับทุกคนนะครับ ถ้าผมแบ่งให้ไปแน่นอนครับ ผมมองอยู่แล้วนะครับ มองว่าพี่ๆทุกคนได้ไปก็ต้องมีกำไรสักหน่อยนะครับ ถึงแม้กำไรจะน้อยแต่มันก็มีกำไรนะครับ ที่ผมแบ่งปันให้นะครับก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอากำไรอย่างเดียวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ